ปี 2033 จะถูกจารึกเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของกองทัพอากาศไทยเมื่อประเทศไทยได้เปิดตัวเครื่องบินรบรุ่นใหม่ล่าสุดที่ถูกยกย่องว่าแรงที่สุดในเอเชียด้วยสมรรถนะที่ก้าวล้ำเหนือคู่แข่งรอบภูมิภาคไม่ว่าจะเป็นความเร็วเหนือเสียงระบบอาวุธอัจฉริยะและเทคโนโลยีล่องหนขั้นสูงเครื่องบินรุ่นใหม่นี้ไม่ได้เป็นเพียงสัญลักษณ์ทางทหารแต่ยังสะท้อนถึงการยกระดับศักยภาพของประเทศบนเวทีโลก
จุดกำเนิดโครงการ
โครงการเครื่องบินรบไทย 2033 เริ่มต้นจากความตั้งใจที่จะยกระดับขีดความสามารถของกองทัพอากาศให้สามารถป้องกันน่านฟ้าและรักษาอธิปไตยได้อย่างมั่นคงหลังจากศึกษาและพัฒนามายาวนานกว่า 10 ปี โดยมีการผสมผสานองค์ความรู้จากพันธมิตรนานาชาติและการวิจัยในประเทศทำให้เกิดเป็นเครื่องบินรบที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ภูมิภาคเอเชียโดยเฉพาะ
ดีไซน์และโครงสร้าง
เครื่องบินรบใหม่ไทย 2033 มาพร้อมกับโครงสร้างที่ใช้วัสดุคอมโพสิตน้ำหนักเบาและแข็งแรงเพื่อลดแรงต้านอากาศและเพิ่มความคล่องตัวปีกถูกออกแบบให้สามารถเปลี่ยนมุมได้ตามสภาพการบินจึงตอบสนองได้ทั้งความเร็วสูงและการรบระยะประชิดนอกจากนี้ยังใช้เทคโนโลยี Stealth 5 Generation ที่สามารถหลบเลี่ยงเรดาร์รุ่นล่าสุดได้เกือบสมบูรณ์ สมรรถนะและความเร็ว สิ่งที่ทำให้เครื่องบินรบรุ่นนี้ถูกเรียกว่าแรงที่สุดในเอเชีย คือความเร็วเหนือเสียงระดับม็อก 3.5 ซึ่งเร็วกว่ารุ่นที่ใช้งานในภูมิภาคหลายเท่า เครื่องยนต์ถูกออกแบบใหม่ให้เป็นระบบไฮบริดเทอร์โบพลาสมาที่สามารถเผาเชื้อเพลิงผสมพลังงานไฟฟ้าทำให้ได้แรงขับที่สูงขึ้นโดยใช้พลังงานน้อยลง อีกทั้งยังมีระบบระบายความร้อนแบบนาโนที่ทำให้เครื่องบินสามารถบินด้วยความเร็วสูงติดต่อกันได้เป็นเวลานานโดยไม่เสียประสิทธิภาพ
ระบบอาวุธและการโจมตี
เครื่องบินรบไทย 2033 มาพร้อมกับระบบอาวุธครบวงจรที่สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามภารกิจไม่ว่าจะเป็น ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศไฮเปอร์โซนิกที่ยิงได้ไกลกว่า 400 กิโลเมตร ปืนรางแม่เหล็ก เรลกัน ขนาดเบาติดตั้งใต้ลำตัวเพื่อการรบระยะประชิด โดรนจิ๋วติดอาวุธ Swarm Drones ที่สามารถปล่อยออกไปโจมตีพร้อมกันหลายเป้าหมาย ระบบยิงเลเซอร์ป้องกันตัวเองสำหรับสกัดกั้นขีปนาวุธศัตรู ด้วยอาวุธที่หลากหลายเครื่องบินรุ่นนี้จึงสามารถทำหน้าที่ได้ทั้งรุกและรับในทุกสถานการณ์
เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์
สิ่งที่ทำให้เครื่องบินไทย 2033 โดดเด่นคือ AI Pilot Assist ระบบช่วยนักบินที่สามารถประเมินสถานการณ์รบวิเคราะห์เส้นทางและแนะนำกลยุทธ์ได้แบบเรียลไทม์ AI ยังสามารถควบคุมเครื่องบินแทนนักบินได้หากเกิดเหตุฉุกเฉินรวมถึงเชื่อมโยงเข้ากับระบบสื่อสารและดาวเทียมเพื่อสร้างภาพสนามรบเสมือนจริงให้นักบินตัดสินใจอย่างแม่นยำ ประสบการณ์การบินและความปลอดภัย นักบินที่ได้ทดลองบินต่างยกย่องว่าเครื่องบินรุ่นนี้ให้ความคล่องตัวสูงควบคุมง่ายและตอบสนองรวดเร็วแม้ในสภาวะความเร็วสูงสุดระบบควบคุมเสถียรมากจนแทบไม่มีการสั่นไหวหรือลดทอนสมรรถนะอีกทั้งยังมีระบบ Zero G Cockpit ที่ช่วยลดแรงกดดันทางกายภาพ ให้นักบินสามารถทนต่อแรง G ได้สูงกว่าปกติถึง 12G ทำให้สามารถบินรบ
ได้อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น บทบาทในภูมิภาคเอเชีย
การเปิดตัวเครื่องบินรบไทย 2033 ไม่เพียงสร้างความฮือฮาในประเทศแต่ยังสร้างแรงสั่นสะเทือนในระดับภูมิภาค เพราะมันทำให้ไทยก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในประเทศที่มีกองทัพอากาศทันสมัยที่สุดในเอเชียหลายประเทศเริ่มจับตาและประเมินผลกระทบต่อสมดุลกำลังรบบางชาติถึงกับเริ่มโครงการพัฒนาเครื่องบินรุ่นใหม่เพื่อตอบโต้โดยตรง
ผลกระทบทางการเมืองและความมั่นคง
เครื่องบินรบไทย 2033 ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องมือทางทหาร แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจอธิปไตย และการพึ่งพาตนเองทางเทคโนโลยีการมีเครื่องบินที่แรงและทันสมัยที่สุดในเอเชียทำให้ไทยมีบทบาทในการเจรจาทางการเมือง และความมั่นคงมากขึ้นรวมถึงสามารถสร้างความมั่นใจให้กับพันธมิตร และในขณะเดียวกันก็ก่อให้เกิดแรงกดดันต่อคู่แข่งในภูมิภาค
บทสรุป
เครื่องบินรบใหม่ไทย 2033 คือการก้าวกระโดดครั้งใหญ่ของประเทศที่พิสูจน์ให้เห็นว่าไทยสามารถพัฒนาเทคโนโลยีด้านการบินและการป้องกันได้ในระดับแนวหน้าของโลกด้วยสมรรถนะที่เหนือชั้นความเร็วที่แรงที่สุดในเอเชียและระบบอาวุธที่ทันสมัยมันไม่เพียงแต่ยกระดับศักยภาพกองทัพไทยแต่ยังเป็นการประกาศให้โลกเห็นว่าประเทศไทยพร้อมก้าวสู่อนาคตในฐานะหนึ่งในผู้นำทางการทหารของเอเชีย